누가 네가 나보다 더 잘 나가? No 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 나나나나. 누가 네가 나보다 더 잘 나가? No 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 나나나나. Too slow. Can't touch this.
Can't touch this.
Cheat it, cheat it. 누가 네가 나보다 더 잘 나가? No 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 나나나나. 내가 제일 잘 나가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 . 제일 잘 나가.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะที่จบไปนะคะก็เป็นการเต้นแอโรบิกนะคะของโรงเรียนอนุบาลตลาดแคนะคะ ฝึกซ้อมโดยคุณครูสิทธิโชคถนัดค้า คุณครูพงเพชรแนบลาง แล้วก็ท่านผู้อำนวยการกฤษณะเทพจิตนะคะ และแต่งหน้าทำผมโดยคุณครูอนุสรา